ดีเพื่อนๆ เอฟซีทุกคนเด้อ มื้อนี้จะมาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนพี่น้อง แม่น้องไอติมจะมาทำภารกิจฉีดยามื้อนี้เด้อพี่น้อง ฉีดยาต้นทุเรียนเล็ก นี่แหละ นี่แหละที่เห็นนี่ เพราะตอนนี้พวกแมงทั้งหลายกำลังเข้า พวกแมงพวกหนอนนะเพื่อนๆ ต่อไปนี่แหละแม่น้องไอติมก็จะใช้รถคันนี้แหละ จะฉีดยา พาพี่น้องเอฟซีฉีดยาเด้อ มา ไปตามกันเลยเพื่อนๆ ปะ มื้อนี้แม่น้องไอติมมาฉีดยา มากับคุณพ่อใหญ่หนวด พ่อใหญ่หนวด อุ้ย ทุเรียนต้นนี้คือใบรกใบหนาแท้เพื่อน
ๆ ใบหนาที่ตัดกิ่งยังออกไม่หมด
อ๋อ อันนี้วันนี้ฉีดยาใส่ยาอะไรมั่ง แม่น้องไอติมฉีด แต่แม่พ่อใหญ่หนวดเป็นผู้อันบอกอะ
มื้อนี้ฉีดยา เราจะให้เขาแตกใบอ่อนออกมานะ เพราะใบอ่อนก็เริ่มขยับแล้ว เราเติมสูตรเสมอทางใบนะ สูตรเสมอทางใบนะ เราเติมสูตรเสมอทางใบ แล้วช่วงนี้อากาศเขาหนาวอยู่ อากาศสับสน กลางคืนหนาว กลางวันร้อน เราก็เติมธาตุสังกะสีลงไปด้วย มีสูตรเสมอ ธาตุสังกะสี แล้วก็สาหร่าย แล้วก็ยาป้องกันพวกหนอน พวกเพลี้ยไฟเข้าไป ก็ฉีดเข้าไปทางใบ ประมาณสัก 7 วันถึง 10 วันเราก็ฉีดครั้งหนึ่ง เดี๋ยวใบเขาก็จะแตกใบอ่อนไปแล้วนะ เริ่มขยับแล้ว เขาเริ่มขยับแล้ว
อันนี้ถือว่าใบแก่
เออ ใบแก่ ช่วงที่มันแก่จะจัดเราแต่งกิ่งมันไปแล้วไง นี่บางต้นที่มันโล่งๆนะ นี่มาดูต้นนี้เนี่ย
พี่น้อง ต้นเขาเรียกว่าต้นสาว แต่บ่ทันได้เอาลูกเด้อพี่น้อง
เราแตกกิ่งที่โล่งๆออกไปแล้วช่วงที่เขาใบแก่ไงเราใบแก่เราก็มาตัดแต่งกิ่งเขาแต่งกิ่งแขนงเขาแล้วทีนี้การตัดแต่งกิ่งเขาช่วงใบแก่เขาก็สามารถที่จะแตกใบอ่อนรุ่นใหม่ออกมาได้ไง พอช่วงนี้ แสงแดดก็พอมี เขาก็แสงแดดกระทบลงไปในดินก็เกิดการสังเคราะห์แสงมาก็เกิดการแตกใบอ่อนขึ้นมาก็ได้ วันนี้ก็ พ่อใหญ่หนวดฉีดยาแต่ละครั้งนี้โอ้โหนานยันนานเหลือเกิน ต้องให้แม่น้องไอติมมาช่วยฉีดตอนเช้า ตอนสายๆเดี๋ยวพ่อใหญ่หนวดจัดการเอง ก็สำหรับวันนี้จะฉีดทุเรียน รุ่นนี้แหละ
เรียนรุ่นเล็ก
เราต้องฉีดก่อน
รุ่นเล็กรุ่นสาว
แดดจะขึ้นนะ
ที่ยังไม่เป็นลูกว่างั้นเถอะ
แดดขึ้นแรงพูดง่ายๆแดดแก่เราจะไม่ขึ้นเพราะตอนนั้นเดี๋ยว
ถ้าฉีดแดดแก่แล้วมันเป็นอย่าง
ใบมันจะไหม้ดิ เดี๋ยวใบจะไหม้ส่วนใหญ่ตอนเช้าอยากให้ฉีดตอนเช้าทุเรียนนี่ให้ฉีดตอนเช้า เพราะยายหนวดฉีดยาแต่ละครั้งนะแต่ละรอบของสวนนี้10 กว่าถังนั่นนะถัง1,000 ลิตรเนี่ย
10 กว่าถัง10 กว่าถังก็ฉีดอยู่คนเดียวก็อยู่ประมาณ
ถังนี้ เราผสมยามา 1,000 ลิตรเนี่ย รอบของสวนเลยนี้เราจะใช้10 ถังก็เท่ากับ นี่ 1,000 ลิตร10 ถังก็ 10,000 ลิตร ก็บอกพูดง่ายๆว่าแต่ละรอบนี้ใช้ทุนมหาศาลเลยนะครับ เพราะยายหนวดใช้เวลาฉีดอยู่7 วันแต่ละรอบ7 วันพอดีเริ่มต้นใหม่
เรื่องต้นไม้
ฉีดยาสถานเดียวเพราะว่าเราทำไมถึงใช้เครื่องตัวนี้เป็นรุ่นโบราณ เพราะสวนเรา ปลูกเมื่อสมัย 20-30 ปียังเป็นสวนรุ่นโบราณอยู่เราไม่สามารถที่จะใช้ airblast เข้ามาได้เราไม่สามารถที่จะใช้โดมวิ่ง หรือบินฉีดได้เพราะเราสวนเรายังเป็นรุ่นโบราณอยู่พอผลไม้กระจัดกระจายกันไปเราเลยใช้มือฉีดพูดง่ายๆเลยมันเลยเสียเวลาจุดนี้ มันไม่เหมือนทุเรียนทุกวันนี้นะเขาปลูกสมัยใหม่นะ เขาใช้ ระยะทางในการฉีดยาแค่ ระยะทาง สำหรับไอ้เขาปลูก770 ไร่80 ไร่นี่เขาฉีดแค่วันเดียวเสร็จนะเขาใช้ airblast ยิงยาวเลยเหมือนแปลงนี้ให้โล่งๆใช่ไหม
แล้วเขาก็จัดพื้นที่
เป็นแปลงสาธิตนะ
ค่ะ
นี่คือแปลงสาธิตนะบอกไว้ก่อน แปลงสาธิตนะ การปลูกกันนี่ห่างนะมันห่างนะ อนาคตข้างหน้านี่อาจจะใช้ airblast ฉีด อนาคตข้างหน้าเพราะนี่คือแปลงสาธิต เดี๋ยวจะมีแปลงรุ่นเล็กๆอยู่นู่นตอนนี้เบาสิงห์น้องหมื่นกำลังตัดหญ้าอยู่เดี๋ยวไอ้ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งแต่นี้คือแปลงสาธิตนะเพราะว่าเรา มันปลูกห่างไงเพราะเราจะใช้เครื่องจักรอนาคตข้างหน้าเราจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยขึ้นแต่
ค่ะยังไม่มีคนมาซื้อ
ขายสิครับสวนนี้ยังขายอยู่นะ
เพราะประกาศขายนะเพื่อนๆ FC ทุกคน
ถ้าท่านใดสนใจครับ สำหรับที่ของยายแปลงนี้มีทั้งหมด82 ไร่ ขาย75 ล้านบาทนะครับ พื้นที่ติดเชิงเขา ข้างหน้าติดทางสาธารณะ ข้างหลังมีคลองน้ำเต็มรูปแบบ ใครสนใจมาติดต่อได้เลยครับ
ค่ะ
ที่แม่น้องไอติมลุยสวน
ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามา
ขายที่ 75 ล้านบาทนะครับ มีมังคุด 750 กว่าต้น มีทุเรียน 1,000 กว่าต้น เข้ามาดูสิครับ ให้ผลผลิตเป็นบางส่วน
ก็มีพื้นที่
แต่ทุเรียน แบบ ทุเรียนเล็กก็ปลูก
ค่ะ
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้ก็จะปลูกให้อีกครับ เกือบ 200 ต้น โอ้ย
งั้นก็
เดี๋ยวจะฉีดยาต่อไป
พ่อใหญ่หนวดฉีดยาต่อจากแม่น้องไอติม
ตอนนี้
แม่น้องไอติม
เราฉายไปตรงนู้น เราเห็นมังคุดไหมครับ มังคุดรุ่นที่ 3 เริ่มขยับให้เห็นแล้วนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องชาวสวนมังคุด รุ่นที่ 3 เริ่มขยับมาแล้วครับ ไป พ่อใหญ่หนวดฉีดยาต่อ ให้แม่น้องไอติมช่วยแค่นี้แหละ ไป
บ๊ายบาย มาถึงนี่แม่น้องไอติมกับซอยพ่อใหญ่หนวดได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ได้ถังหนึ่ง เดี๋ยวถังต่อไปให้พ่อใหญ่หนวดจัดการเอง อ้าว บัดนี้น้องไอติมก็สิขอลากลับไปเบิ่งลูกแล้ว
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว เพราะว่ามาฉีดให้ตั้งแต่เช้าแล้วใด
บ่
ซอยแล้ว ถือว่าซอยแล้ว นี่ก็ถือว่าบ่มีอิหยังแบบนั้น จ้าวกันไปพี่น้อง
มีกันจ้าวอีก <laughs> ว้าย นึกว่าสิซอยพ่อใหญ่หนวดจนฮอดเที่ยง
ก็มีหน้าที่ต่อไป มีหน้าที่ไปดูแลลูกชาย ก็อ้อนทั้งดูแลทั้งครัวทั้งลูกชายเลยพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมติดตามแม่น้องไอติมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สบายดีจ้า งามๆ เด้อจ้า
โอ้ เมื่อวายงามแท้ <laughs> เป็นตะกดไลค์ให้อยู่ตัวล่ะ โอ้ ไหวงาม
อย่าลืมนะคะ